ก็บอกเออเนี่ยทางซ้ายเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากนะคือมีเนื้องอกที่มดลูกเนี่ยสองสามเซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ฮะ
ซึ่งมันจิ๊บจ้อยมากในมุมมองของหมอแต่สำหรับเรามัน
อืม
ใช่ไหมคะแล้วมันเป็นโรคของผู้หญิงอะเนาะมันก็กลัวมาก
คิดไปไกลแล้ว ครับ ครับ
ปรากฏว่าทางขวาเนี่ยเอออันเนี้ยน่ากลัวแล้วยังมาทำเสียงอย่างนี้กับเราอีกนะนะคะเราก็ยิ่งตัวไม่รู้จะนั่งยังไงเลยอะ
อืม อ๋อใช้ คุณบอมใช้เสียงเลยแบบ
คือหน้าตาแกวิตกกังวลเพราะเจอกันทุกปีไงฮะ
อ๋อฮะ
แล้วทุกปีเราก็จะทำข่มสามีทุกปีว่าเห็นไหมฉันบอกแล้วฉันเนี่ยืแข็งแรงเธอนี่มันกินแต่เบียร์อย่างนั้นอย่างนี้ไงเสร็จแล้วพอปีนี้เราก็จ่อยใช่ไหม
อ ม อื ม อืม
แกก็บอกว่าเออนี่นะ คือคล้ายๆว่าสนิทกันนะนะฮะแกก็บอกว่าไอ้ถุงน้ำเนี่ยมันนิดเดียวนิดเดียวอีกแล้วนะ
ครับ อืม อืมอืม
แต่ว่าไอ้ก้อนดำๆที่ในถุงน้ำเนี่ยมันน่ากลัวมาก
อืม
โอ้ยแข้งขาอ่อนไอ้ตอนเดินไปก็เดินคล่องนะคะแต่พอฟังอย่างเงี้ยโอ้ยฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
นึกไปเห็นหน้าญาติแต่ละคนที่เพิ่งไปกวดน้ำอะไรให้เขาเนี่ยนะคะบิ้วไปถึงนู่น
เอออืม โอ้ไปไกลเลยครับ
ฮะ ก็ถึงได้บอกว่าเวลาเราดูที่เขาเป็นมะเร็งเป็นอะไรรู้สึกโรคเขามันเยอะอะแต่ของตัวเองยังไม่ทันเป็นอะไรมากอะนะคะ
อืม อืมอืม ปรุงแต่งไปเลย
ปรุงสุดๆค่ะพอกลับมาถึงบ้านเพื่อนผู้มีความปรารถนาดีประสงค์ร้ายทุกคน
ครับ <laughs>
อุ๋มเธอรู้เปล่าไอ้คนที่เป็นมะเร็งรังไข่เริ่มต้นเหมือนเธอเปียบเลย
โอ้โห
นะ คือรัก
หวังหวังดีจริงๆนะครับ
รักกันชั่วชีวิตเพื่อนกลุ่มนี้นะคะทุกคนมีข้อมูลเกี่ยวกับมะเร็งรังไข่หมดเลย
มาครบเลยทีนี้
แล้วก็ให้เบอร์โทรพร้อมเวลาทำการของหมอหมอสูคนนั้นตรวจเก่งคนนี้ตรวจไม่เจ็บคนนั้นตรวจแล้วไม่มองหน้าเราคนนี้ไม่มาพูดให้เราเขินอะไรมันมีข้อมูลให้เราหมดค่ะ
อืม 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 อืมครับ
เรา
อาจารย์อ่า
ทำยังไงดี
อืม
นะคะหมอสูนี่เพื่อนส่งมาสี่ห้าคน
ครับ
ปรากฏว่าที่ที่เล่าให้อาจารย์ฟังไปแล้วเมื่อกี้บอกว่า
อืม
มานั่งนึกนะคะว่าคนมีบุญจริงๆอยู่ตรงนี้นะคะไม่ใช่มาโอ้อวดว่าตัวเองมีบุญแต่อยากให้พวกเราในห้องเนี่ยลองสังเกตดู
อืม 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 อืมครับ ครับ
ว่าจริงๆคนมีบุญเนี่ยคือคนที่เมื่อเกิดสิ่งใดในชีวิตหรือมันเป็นช่วงไครซิสเนี่ย
อืม
มันจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยในตัวของเราเองให้มาบอก
อืม
บอกว่าเราจะแก้ปัญหานั้นยังไงแล้วมันจะแก้ได้ตรงจุดนะคะคือไม่ต้องไปวนใช้กรรมแบบไปต่างประเทศไปตัดมาแล้วไปหรือไปอะไรแล้วแล้วถึงจะพ้มทางสว่างอ่ะคิดว่าอย่างนั้นนะคะนี่ตีความเองแบบเข้าข้างตัวเอง
อืม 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 อืม
<laughs> แบบว่าแบบอีโก้อะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
เสร็จแล้วปรากฏว่า หลังจากที่เดินคุ้มคลั่งแล้วก็อารมณ์ไม่ดีเนี่ยนะคะสามีอย่ามาเข้าใกล้เนี่ยนะเพราะว่ายังไม่ทันเป็นอะไรก็คิดว่าไอ้ก้อนดำๆซึ่งอยู่ในถุงน้ำเนี่ยมันไม่ดีแน่
อืม อืม
นะคะก็โทรไปแคนเซิลหมอเอ่อหมอสู
ครับ
ที่เพื่อนอุตส่าห์บอกโหฉันนะซื้อคุกกี้ไปให้เขาเพื่อรัดคิวให้
อืม อืมอืม
นะชื่อดังของเชียงใหม่เนี่ย
อืม
ก็บอกยังไม่ไปนะไม่มีอารมณ์รู้สึกโอ้โหนะการไปตรวจภายในของผู้หญิงนะคะ
อืม อืม
ผู้หญิงนี่คงทราบดีผู้ชายคงไม่ทราบแบบว่ามันเหมือนกับจะไปรบอิรักอะไรอย่างเงี้ยการไปตรวจภายในอะมันน่ากลัวมากเลยนะ
แล้ว ความจริงเป็นงั้นจริงป่ะฮะจริงป่ะครับงั้น
ความจริงก็ทราบ
ถึง
เลยเหรอ
เหมือนกันนะเพราะว่าผมเป็นคนพาไป
เอออิรักเลย
ไม่ถึงจะถึงจะมีลูกแล้วอะไรแต่ว่าผู้หญิงเราเนี่ยมันจะกลัวที่สุดเลยนะคะสิ่งนี้ปรากฏก็โทรไป
อืม
cancel เพื่อนก็โอ้โหต่อว่าใหญ่ ก็นึกถึงอาจารย์พิเชษฐ์ขึ้นมานะคะเพราะเคยเคยพบกันในงานศพของพี่ที่รู้จักกันบอกว่าอาจารย์ถ้าเกิดว่าเราเป็นมะเร็งขึ้นมาอาจารย์พูดมาเลยแนะนำมาเลยว่าเราจะทำอะไรบ้าง
ฮะ ครับ อืม อืม
อาจารย์บอกก็กินไอ้ BIM เนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็ทำสมาธิ
อืม
นะคะ เราก็ตอนนั้นยังไม่ได้ไปตรวจร่างกายก็ไม่ได้กลัว
ครับ ครับ
แต่พอเรานึกจืดขึ้นมาอันนี้ว่า
อืม
เฮ้ยโทรหาอาจารย์พิเชษฐ์ดีกว่า
อืม
นะคะก็โทรไป ปรากฏว่า ไอ้เสียงของคุณหมอนะคะที่มองหน้าเราด้วยความแบบเธอเอ้ยไอ้ถุงน้ำเธอนี่มันมะเร็งแง่แง่คือหน้าตาหมอพูดแบบนั้น
ครับ อืม อืม
แต่กับเสียงของอาจารย์พิเชษฐ์เนี่ยที่
อ่า
โอ้ยทำไมมันจิ๊บจ้อยมันกระจอกอย่างนี้ที่เธอเป็นน่ะ
อืม อืม
คือแค่เสียงที่อบอุ่นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล็กอ่ะ
อืม
เราก็โอ้โหภูมิภูมิคุ้มกันคงจะขึ้นมาตอนนั้น
<laughs>
นะแล้วเสร็จแล้ว
เออเออ
อาจารย์พิเชษฐ์ก็บอกว่าอุ้ม
อืมอืมอืม
กินไปเลยเนี่ย มื้อละสองเม็ด
ครับ
นะคะวันหนึ่งก็เป็นหกเม็ด ดิฉันก็จริงๆเป็นคนที่ดื้อมากพูดตรงๆแล้วอาหารเสริมนี่อย่ามาพูดกันเลยเพราะว่ามีนิสัยชอบไปดูถูกอะว่าเธอหลอกคนอื่นเถอะอย่ามานึกว่าหลอกฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะคิดอะไรอย่างนี้ตลอดจะคิดแต่ทางไม่ดี
อืม อืมอืม ครับ
นะ
ครับ
ปรากฏว่าแต่คราวนี้กลัวจริง
อืม
นะคะแล้วก็เราคิดว่า เราศรัทธาแล้วเราเชื่อมั่นในอาจารย์พิเชษฐ์แกไม่มีทางมาหลอกเราก็จะมาหลอกเราทำไมแล้วก็แกมีแต่ความหวังดีกับเรานะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
ดิฉันก็เคร่งครัดยิ่งกว่าเรียนรอดอในชีวิตไม่เคยเคร่งครัดอะไรอย่างนี้มาก่อนนะคะ
อืมอืม
แล้วสิ่งที่แกพูดเนี่ยที่ทำให้เรามีกำลังใจเนี่ยก็คือว่า อาจารย์บอก อุ๋ม ผมท้าเลยสามเดือนดิฉันก็ ยังไงก็เชื่อแล้วก็ที่น่าแปลกประหลาดมากก็คือว่าในสามเดือนนั้นน่ะ
ครับ
ไม่เคยกินยาคือปกติเป็นคนไม่ปวดหัวไม่เป็นอะไรอยู่แล้วนะคะ
ครับ
พารานี่ยังไม่ได้ทานเลยก็คือเราไม่ได้ทานอะไรอยู่แล้วทีนี้เพื่อนเนี่ยที่บอกว่าเพื่อนเยอะมากที่เข้ามารุมเนี่ย
อืม ครับ
นะคะก็บอกว่านี่เธอเธอต้องไปเล่นโยคะ
อืม
เพราะว่าไอ้ที่มันเป็นเนื้องอกในรังไข่อ่ะ
อืม
มันต้องเพิ่มอะไรฮอร์โมนฮอร์โมนอุ้ยพูดเป็นฉากๆดิฉันตกลงเย็นนั้นไปลงทะเบียนทันที
อืม
หนึ่งพันสองร้อย บาท ไปเล่นได้สามหนหนที่สี่ไม่ตื่นหนที่ห้า <laughs> นะ
ไม่ไป
ไม่ไป
ครับ
นะคะ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็มาถึง นะคะแนะนำทุกอย่างชีวจิตมังสวิรัติ
อืม อืม
นะคะดิฉันก็เป็นคน ชอบทานอาหารอีสานปรากฏว่าหมูย่างน้ำตกแล้วยังเอาคอหมูย่างเลยนะให้มันมันมัน
โอ้ ครับ
ทานเสร็จอุยตายแล้วเขาห้ามไม่ให้กิน
ของมันมันใช่
เนื้อสัตว์ แต่คือกินเสือร้องไห้อะไรไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โห ก็เสือมันร้องไห้ครับ ฮะ
แต่ที่จะพูดก็คือว่าพอครบสามเดือนคือไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไม่สามารถจะดิสซิพลินอะไรได้เลยในชีวิตนี้นอกจาก
อืม
ทานยาอย่างสม่ำเสมอใช่เพราะกลัวไงฮะ
เคร่งครัดมากเลย ครับ
เสร็จแล้วพอ
วันละหกแคปซูลใช่ไหมฮะหกแคปซูลเลยค่รับ
ใช ปรากฏว่าพอครบสามเดือนก็อย่าเพิ่งไปเลยพอต้องไปตรวจนะคะโทรไปเลื่อนเขา
อืม
ทีนี้คุณหมอซึ่งเป็นหมอตรวจอัลตราซาวด์ที่เชียงใหม่ท่านนี้เนี่ยเป็นท่านที่ คนเนี่ยไปตรวจกันเยอะมากอันนี้ก็ต้องเข้าคิวอีกแล้วนะคะ
อืม
ดิฉันก็ได้คิวแล้วครบสามเดือน
อืม
โทรไปเลื่อนอู้ยเสียงพยาบาลโกรธมาก
อืม
เพราะมีแต่คนเข้าไปขอลัดคิวขึ้นมาแม่คนนี้มาขอเลื่อน
อืม ไม่อยากไปฮะ
ดิฉันก็ขออีกสักเดือนกันเหนียวนะคะ
อืม
ก็ทานไปอีกเดือนหนึ่งนะ
อืม
พอทานไปอีกเดือนหนึ่งโอ้ยมีความมั่นใจว่า คราวนี้ถึงไหนถึงกัน
อืม
พอไปถึงนะคะคุณหมอซึ่งโอ้โหคิวยาวมากดิฉันไป เขาเริ่มตรวจห้าโมง ด้วยความตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะผสมกลัว
อืม อืม อืม
สี่โมงครึ่งไปนั่งรอ
ครับ
จนเจ้าหน้าที่เดินมาบอกว่าน้าเรียกน้าด้วยนะไม่รู้มันตาบอดสีแบบบอก
<laughs>
บอกน้า น้า น้ากลับไปก่อนให้มาอีกทีก่อนสองทุ่มห้านาทีอ่ะ
ผมแหมบอกสิ อืม
ดิฉันเลยถามว่าแล้วเขาที่
อืม
หมอเขาเริ่มตรวจห้าโมงแล้วที่เขามากันเขามาตั้งแต่ตีสี่หรือไง
อืมอืม
ทำไมก็ถึงได้คิวก่อนเรา
อืม
นะคะ พอกลับมาอีกทีหนึ่งคุณหมอก็ตรวจมาเยอะแยะแล้วดิฉันก็กลัวมาก
อืม ครับ
และเป็นเครื่องตรวจอัลตราซาวด์แบบสมัยใหม่อ่ะซึ่งเราก็แบบหลังเขามากไม่รู้จักที่เขาต้องใส่เข้าไปเพื่อผลที่มันแน่นอนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ
พอคุณหมอตรวจโอ้ใจนี่เต้นตึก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 นะ พอคุณหมอเริ่มตรวจเข้าไปเนี่ยนะคะเป็นอัลตราซาวด์ที่ใส่ไปในร่างกายแกก็บอกว่า นี่คุณมาทำไมเนี่ย
อืม
โอ้ยดุมากเลยเราก็เข้าใจแล้วหมอคนนี้ทำไมใครๆบอกว่าแกเป็นคนพูดตรงไปตรงมาแล้วเก่งมาก
อืม อ๋อครับ
คือไม่มีพลาดเลยรายละเอียดทุกอย่างแกแบบชำนาญ
อืม
นี่คุณมาทำไมเนี่ยคุณนี่เรียบร้อยดีทุกอย่าง
อืมอืม
โอ้ยยังกับเสียงสวรรค์แต่ทำไมต้องดุขนาดนั้น
<laughs>
กลัวมากเลยนะคะ
อืมอืม
แล้วเสร็จแล้วคือมันดีใจอย่างบอกไม่ถูกอะค่ะ
อืมอืม
เออแล้วเสร็จแล้วหมอก็บอกเรียบร้อยดีขนาดมดลูกกำลังดีอะไรแกก็เขียนแล้ว
อืม
แกหงุดหงิดมากว่าทุกคนที่มาตรวจกับแกเนี่ยล้วนแล้วแต่เจอเคส
อืม
ที่อันตรายฮะแต่ว่ามีแม่คนนี้มาถึงไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างแล้วมันก็เคี่ยวขัดเข็นให้ตรวจอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็นี่ก็คือสิ่งที่รู้สึกโอ้โหแบบขอบคุณอาจารย์พิเชษฐ์มากเพราะว่า
มีปัญหาแล้ว อืม มาตรวจทำไม อืม อืม
จากน้ำเสียงครั้งแรกที่แกทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรมากจิ๊บจอย
อืม อืม อืม
นะคะ
ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
จริงๆที่พูดตรงนั้นน่ะนะฮะก็คือความน่ารักของอาจารย์อุ๋มนั่นแหละ
นี่
คือเราพูดกับคนน่ารักอย่างนี้พูดเสียงที่มันเข้มแข็งไม่ได้ต้องพูดอ่อน
อาจารย์อย่าหลอกเลยนั่นยังเรียกน้าเลย
แต่ว่าคือที่ประการแรกทีเดียวที่เราแนะนำอาจารย์อุ๋มก็เพราะว่าความมั่นใจ
ครับ
คือที่แน่นอนก็คือมันปลอดภัยอยู่แล้ว
อืม
แล้วกับคนที่เราสนิทเราหลอกไม่ได้เราก็พูดด้วยความมั่นใจว่าเอาไปเลยเต็มที่เลย
ครับ
นะครับแล้ว เนื่องจากความปลอดภัย แล้วเราก็มั่นใจว่ามันมีประสิทธิภาพเพราะก่อนที่จะเจออาจารย์อุ๋มเราก็มีคนที่เป็นอย่างนี้มาหลายรายแล้วแล้วก็แต่ละคนก็หายหมดนะครับ
ครับ อ่า
หายนี่หมายความว่าอาการหายนะคนไม่ได้หายนะคนยังอยู่
<laughs> ครับ
เพราะนั้นก็เลยก็มีความมั่นใจตรงนั้นนะก็ดีใจว่าไอ้สิ่งที่แสดงวันนั้นก็ทำให้อาจารย์อุ๋มมีความสบายใจนะคือจริงๆไอ้เรื่องของพวกนี้เรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยสำคัญมาก
เออ เออ อืม
สำคัญมากถ้าใครก็ตามที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเริ่มจากความเชื่อหายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับครับทีนี้เรื่องของอาการว่าโรคซิสก็ดีโรค
ครับ ครับอาจารย์ครับ
ก้อนเนื้อเดี๋ยวจะหายยังไงอาจารย์ไทยเดี๋ยวช่วย
ถุงน้ำครับ ครับอาจารย์ไปช่วยเพิ่มเติมนะครับ
อาการที่อาจารย์บุ๋มพูดมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะถุงน้ำในรังไข่เนี่ยนะคะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกช็อกโกแลตซิสต์
อืม
สาเหตุมาจากอะไรนะคะสาเหตุเกิดจากการมีประจำเดือนเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราพบว่า คนที่เป็นถุงน้ำในรังไข่หรือช็อกโกแลตซิสต์เนี่ยเลือดมันไหลย้อนกลับโดยปกตินี่เวลา เลือดออกเนี่ยนะคะประจำเดือนมาเนี่ยมันก็จะไหลออกจากร่างกายใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะมีเลือดจำนวนหนึ่งที่จะไหลย้อนกลับขึ้นไปยังท่อรังไข่แล้วก็ไปที่รังไข่ นะคะ
อืม
อย่างของคุณบุ๋มนี่เลือดขึ้นไปแล้วนะคะไปที่รังไข่แล้วก็ไปฝังตัวอยู่ที่รังไข่ ทีนี้ ไอ้ ซิสตัวเนี้ยมันจะใหญ่เร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับความสามารถของร่างกายที่จะดูดน้ำออกจากเซลล์
อืม
เขาพบว่าคนไหนที่ ร่างกายดูดน้ำออกจากเซลล์ได้เร็ว ไอ้เซลล์ถุงน้ำรังไข่นี่ก็จะโตอย่างช้าๆแต่ถ้าดูดน้ำได้ช้ามันก็โตเร็ว
อืม
แต่ทีนี้ทำไมถึงมีดำๆอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
ฮะ
ก็คือเลือดนั่นแหละมันอยู่ในนั้นพอมันอยู่นานเข้านานเข้ามันก็กลายเป็นสีคล้ำดำเหมือนสีช็อกโกแลตเขาเลยเรียกช็อกโกแลตซิส
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าถามว่า ผู้หญิงทุกคนเป็นได้ไหมเขาพบว่าถ้าเอาผู้หญิงมาร้อยคน ร้อยทั้งร้อยอะค่ะทุกคนมีเลือดไหลย้อนกลับหมดเลย
อืม
สามารถที่จะไปฝังในถุงน้ำได้นะคะเป็นถุงน้ำที่รังไข่ได้หรือบางรายนี่ออกมาจากรังไข่มาฝังอยู่ในช่องท้องก็มี
ครับ
ทีนี้พอมีประจำเดือนทีหนึ่ง ไอ้เซลล์ที่มันเป็นถุงน้ำอันเนี้ยมันก็คือเซลล์เยื่อบุมดลูกเพราะฉะนั้นพอในมดลูกมีเลือดไหลไอ้เซลล์นี้ก็เลือดออกด้วย
อืม
นะฮะมันก็จะออกด้วย ถ้ามันออกอยู่ที่รังไข่
อืม
ปริมาณเลือดมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันไปออกที่ช่องท้อง
อ๋อ
เลือดมันไปออกตรงนั้น มันก็ก่อให้เกิดการระคายเคืองมันก็จะมีอาการปวดท้องของคุณบุ๋มนี่อาจจะยังไม่ถึงช่องท้องนะฮะอาจจะอยู่แถวบริเวณรังไข่มันจะปวดท้องมีอาการอะไรต่างๆขึ้นมาคลื่นไส้อาเจียนอะไรพวกนี้นะฮะ ทีนี้ถามว่าทำไมบางคนถึงเป็นซิสขึ้นมาแต่ทำไมบางคนไม่เป็น เขาพบว่าคนที่เป็นซิสขึ้นมาเนี่ยคือคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง นะฮะคือโดยปกติเนี่ยเมื่อเลือดไหลขึ้นไป นะฮะแล้วก็ไปฝังตัวเป็นเซลล์เยื่อบุผนังมดลูกเนี่ยนะฮะ ถ้าร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันปกติ
ครับ
ร่างกายจะสามารถจัดการหรือกำจัดเซลล์พวกนี้ได้โดยส่งเม็ดเลือดขาวไปนะฮะเม็ดเลือดขาวก็จะไปกำจัด
ขับออกไปนะฮะ อ๋อ ครับ
แต่ถ้าใครที่มีระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องนะฮะ
อืม
มันไม่สมดุลมันก็ไม่สามารถที่จะขจัดเซลล์พวกนี้ได้มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโตขึ้นแล้วก็เป็นจุดสีดำเป็นสีดำขึ้นมานะคะ
อืม
อันนี้ตอบคำถามได้ชัดเจนเลยว่าทำไม Operation BIM ถึงจัดการได้ Operation BIM ไปเสริมภูมิคุ้มกันทำให้ระดับภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมา
ครับ
ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวแข็งแรงเพราะฉะนั้นเซลล์เม็ดเลือดขาวไปขจัดได้หมดเลยพวกนี้นะคะ
อ๋อ
รวมทั้งเนื้องอกด้วยเพราะว่าเราพบอยู่แล้วว่าถ้าเซลล์มะเร็งที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพวกนี้มันเป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ร่างกายต้องการเพราะฉะนั้นร่างกายมีปฏิกิริยาต่อต้านเลยทันทีก็จะเสริมภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันเพิ่มความแข็งแรงเม็ดเลือดขาวแล้วก็ไปจัดการกับพวกนี้ได้หมดนะคะคุณบุ๋มโชคดีมากค่ะ
<laughs>